สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นจะพามาทำผัดกะเพราเนื้อนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราก็เอาเนื้อนะคะมาบดนะคะ ถ้าใครมีเครื่องบดก็บดนะคะ ถ้าใครไม่มีก็สับหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะก็เอาพริกสดค่ะ แล้วก็นุ่นก็จะใช้เป็นพริกแห้งด้วยนะคะ ผสมกันนะคะ เพื่อความแซ่บนะคะ ก็เอาไปปั่นค่ะ ปั่นก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยกระเทียมนะคะ ก็ปั่นเหมือนกันนะคะ ถ้าใครจะใส่พร้อมกันก็ได้นะคะ นุ่นจะใส่แยกเพราะว่าเดี๋ยวนุ่นจะต้องทำอย่างอื่นด้วยนะคะ นุ่นก็เลยแยกนะคะ แต่จริงๆเราปั่นรวมกันก็ได้นะคะ ถ้าเราทำผัดกะเพราอย่างเดียวเนาะโอเคค่ะ ก็ได้ส่วนผสมครบเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็ตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็เอาพริกกับกระเทียมที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปผัดนะคะ ให้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ แล้วก็สับๆให้เขา แตกๆออกจากกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเมื่องั้นเขาจะเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ผัดไปค่ะ จนกว่าเนื้อจะสุกนะคะ พอเนื้อสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสนะคะ อันนี้นุ่นจะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ อันนี้เป็นซอสหอยนางรมเนาะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ นุ่นก็จะเติมน้ำไปนิดเดียวนะคะ อย่าเติมเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่อร่อยนะคะ ก็ถ้าผัดกะเพราอร่อยๆต้องแบบแห้งๆอย่างนี้เนาะ ก็แล้วแต่ชอบอีกเนาะ ถ้าใครบางคนอาจจะชอบเป็นน้ำก็ได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็นุ่นก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้นุ่นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ